สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเที่ยวสบายสบาย Style The Act ค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปยังสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ที่น่าสนใจทั่วเมืองไทยค่ะ
또 하루 종일 네 생각만 한두 번이 아닌 시간 너는 모를
และในวันนี้นะคะเนยพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ The Circle ราชพฤกษ์ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นปาริโอกรุงเทพมหานครของเราเลยก็ว่าได้ค่ะ เพราะบรรยากาศเนี่ยคล้ายๆปาริโอเขาใหญ่กันเลยทีเดียวค่ะ และสถานที่แห่งนี้นะคะ ก็สามารถมาได้อย่างสะดวกสบายอย่างแน่นอน เพราะว่าถนนราชพฤกษ์เนี่ยตรงมาตลอดนี่ก็จะเจอ The Circle ของเรานี่เองค่ะ สถานที่แห่งนี้นะคะเขาบอกไว้เลยค่ะว่าสถาปัตยกรรมของเขาเนี่ยมีดีไซน์ที่เก๋ไก๋มากเขารวมไว้ 3 รูปแบบด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสไตล์ modern สไตล์ European หรือว่าสไตล์ไทย heritage นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ถ้าใครที่สนใจแล้วก็พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันดีกว่าค่ะว่าบรรยากาศจะสวยงามขนาดไหนตามไปเลย
I'm at a payphone trying to call home. All of my change I spent on you. Where have the
นี่ก็คือ Oasis Point นะคะ ส่วนร้าน
baby, it's all wrong.
กิจกรรมร้านแรกของเรานั่นเองค่ะ เดี๋ยว ไปดูข้างในต่อกันดีกว่าไปเลย
Where are the plans we made for two? Yeah, I know it's hard to remember the people we used to be. It's even harder to picture that you're not here next to me. You say it's too late to make it, but is it too late to try?
จะเรียกได้ว่าแต่ถนนแต่ละเส้นของเขานะคะ ก็จะมีชื่อถนน มาดูกันดีกว่าว่าเราจะไปเส้นไหนก่อน เนยคิดว่าเดี๋ยวเราไป Circle of Love กันไป Orchid Street จ้ะเดี๋ยวไปเลย
Sunsets in paradise.
ซึ่งเส้นนี้นะคะก็จะมีร้านค้าต่างๆ มีทั้งบูธ มีทั้งเรียกได้ว่าเป็นร้าน Starbucks ร้านแรกเลย แล้วก็ตรงไปเรื่อยๆนะคะ อย่างที่เห็นนะ ก็จะมีพวกร้านเสื้อผ้า โอ้โห ไม่ว่าจะเป็นร้านหนังสือ ร้านเสื้อผ้า ร้านแว่น ร้านอ c เซสซอรี่ต่างๆ แล้วก็ร้านขนมต่างๆ มากมาย
If happy ever after did exist, I would still be holding you like this.
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชม หลังจากที่เนยพาเดินชมรอบๆนะคะ เป็นน้ำจิ้มเล็กๆน้อยๆค่ะ เรียกได้ว่าเห็นบรรยากาศคร่าวๆแล้วนะคะ โอ้โห เป็นธรรมชาติจริงๆค่ะ เป็นการเดินอย่างคู่รักก็ได้นะคะ หรือจะมาเป็นครอบครัวก็ได้ค่ะ อย่างโซนที่เพิ่งผ่านไปโซนแรกนะคะ อย่างโซน Oasis Point ค่ะ ซึ่งโซนนั้นนะคะเขาก็จะมีเครื่องเล่นต่างๆสำหรับเด็กตัวเล็กๆค่ะ ไว้นั่งเล่นแล้วก็เหมือนกับพาครอบครัวผู้ใหญ่พาเด็กตัวเล็กๆมาก็มาสามารถเล่นที่โซนนี้ได้อย่างแน่นอนค่ะ และที่เดินผ่านมารอบๆแล้วนะก็จะเห็นร้าน Starbucks ร้านบูธหรือว่า ร้านเสื้อผ้าต่างๆ และด้านหลังนี้นะคะ อย่างที่เห็นก็คือโอ้โหกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ เรียกได้ว่าเหมือนเป็นร้านแบบเป็นเครื่องอโรมาช่วยบำบัดต่างๆ ก็จะมีสรรพคุณต่างๆ มากมายสำหรับใครที่สนใจเนี่ยก็มาแวะเวียนแวะชมได้ค่ะ แต่ในช่วงหน้านะคะ ช่วงกูรูค่ะเนยจะพาคุณผู้ชมไปกูรูรู้ลึกรู้จริงกับอาหารใน The Circle ค่ะ ร้านอาหารต่างๆ หรือว่าจะเป็นร้านเสื้อผ้าร้าน gift shop ต้องคอยติดตามว่าจะเป็นร้านไหนนะคะ แต่ที่สำคัญที่แน่นอนและขาดไม่ได้เลยค่ะ ก็จะมีพิธีกรร่วมกูรูกันเลยค่ะ ซึ่งพิธีกรคนนี้นะคะ ขอบอกไว้เลยว่าการันตีความสวยอย่างแน่นอน แล้วก็เป็นเพื่อนสุดซี้ของเนยเองค่ะ ในช่วงต่อไปนะคะ เดี๋ยวไปพบกับ Tip and Trick กันก่อนดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันในช่วง Trip and Trick นะคะ ซึ่งช่วงนี้ค่ะเนยพาคุณผู้ชมมาพูดคุยกับน้องนักศึกษาชั้นปี 3 ค่ะ ที่มีความหลงใหลในด้านของแฟชั่นค่ะ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันนะคะ ว่าน้องเขาเนี่ยจะมีเทคนิคในการแต่งตัวยังไง หรือว่าเทรนด์ที่มาแรงในฤดูร้อนแบบนี้จะเป็นแบบไหน เราไปพบกับน้องเขาเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ชื่อณัฐการ กาญจนพบูรณ์นะคะชื่อเล่นชื่ออุ้มค่ะอยู่ปีสามมัณฑนศิลป์ศิลปากรค่ะ
เอาละค่ะก่อนอื่นเลยขอถามนิดนึงว่าน้องอุ้มมีความรักในด้านแฟชั่นมาตั้งแต่เด็กแล้วหรือเปล่าคะ
คือเริ่มจากตอนแรกเนี่ยอุ้มชอบวาดรูปมาก่อน
อืม
แล้วคือเหมือนก็แบบนั่งคุยกับพี่ชายว่าแบบเออคณะวาดรูปเนี่ยมีคณะอะไรบ้างแล้วพี่ชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมาเจอคณะมัณฑนศิลป์แล้วทีเนี้ยตอนแรกก็แบบไม่ได้รู้เรื่องแฟชั่นอะไรเลยไม่ได้รู้ว่าแบบมีสาขาอะไรบ้างก็เลยลองเรียนออกแบบภายในก็คือ interior ใช่แล้วทีนี้รู้สึกเรียนไปมันรู้สึกเหมือนไม่ใช่ตัวเอง
ค่ะ อืม อา อา interior มันไม่ใช่เพราะมันเป็นแบบตึกตึกเป็นห้องๆอะไรอย่างงี้
ใช่ ต้องวาดรูปยิงปีบอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบรู้สึกเบื่อไม่ชอบเลยแต่พอเรามาลองขอพี่เขาเปลี่ยนมาเรียนเป็นแฟชั่น
อืม ค่ะ อืม
ก็รู้สึกว่ามันชอบมากขึ้นมันฟรีอิสระมากขึ้น
อืม ใช่ๆเพราะเรื่องแฟชั่นมันเป็นเหมือนกับว่าเป็นความคิดของเรา
ใช่
เสื้อผ้าที่ออกมามันก็คือเป็นตัวตนของเราว่าเราคิดยังไงก็เลย ดีไซน์เสื้อผ้าแบบนั้นออกมาถูกไหมอืม
ใช่
ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นตอนแรกลองผิดลองถูกก่อนก็คือชอบการวาดรูปเริ่มมาจากการชอบ่การวาดรูปแล้วก็เริ่มเรียน
ใช่ ใช
interior แต่ว่าเอ้ยมันไม่ใช่แล้วมันเป็นแบบอะไรที่มันเป็นบล็อกเกินไปเป็นแบบเป็นตึกเป็นมันดูแมนเกินไปหรือเปล่าไม่ใช่ก็เลยผันตัวมาเป็นด้านแฟชั่นแล้วก็เลยเริ่มหลงใหลขึ้นเรื่อยๆ
ใช่
แล้วทีนี้เนี่ยอย่างการที่เรียนมาจนถึงปี3แล้วเนี่ยมีผลงานต่างๆมากมายที่เราได้ออกแบบเองบ้างไหมคะ
มีค่ะก็ทำเป็นโปรเจกต์สรุปของเทอมหนึ่งของปีสอง
อืม โอเคเนี่ยตัวนี้ใช่ไหมอันนี้ค่ะเดี๋ยวพี่มาไว้ตรงกลางเลยก็ได้นี่ สำหรับตัวนี้นี่คือผลงานล่าสุดของน้องเขา อันนี้ไหนลองบอก concept ก่อนได้ไหมคะว่ามัน concept มันคืออะไรเอ่ย
คืออันนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากงูค่ะแบบ
งู
แต่ว่าหยิบเอามาแค่เรื่องเกล็ดงูกับเรื่องความมันของผิวหนังออกมา
อ่ะ อ๋อ เออ
ใช่แล้วก็ให้มาอยู่ใน silhouette ที่ดูทันสมัยมากขึ้นแล้วก็กระชับตัวให้เหมือนตัวงูอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม เฮ้ยอันนี้ดูแล้วมันดูแบบ เหมือนกับดูนำเทรนด์อะเออดูเหมือนกับจะไปอยู่อวกาศอะ <chuckles> ไอ้จริงจริงๆเพราะว่าส่วนใหญ่อะถ้าสมมติเป็นพวกแบบชุดแบบที่มันจะเป็นล้ำๆหน่อยอะ beyond อะมันก็จะแบบอย่างเงี้ยแหละสไตล์แบบไม่ได้มีสรีระมากแต่ว่าจะเป็นตรงๆเป็นแบบแล้วก็เน้น texture มากกว่าใช่ไหมอ๋อนี่คือเป็นหนึ่งชิ้นที่เราได้ทำจบ
ใช่แล้วชุดนี้ก็ได้ใส่โชว์เดินแบบของงานกิฟต์ศิลปากรของมหาลัยด้วย
อ๋ออาๆค่ะอ๋อสวยงามมากเลยค่ะนี่เดี๋ยวให้ดูด้านหลังคือน้องเขาก็นี้ใช้อย่างผ้าแก้วไหนขอถามนิดหนึ่งว่าอย่างเงี้ยตรงเนี้ยมันทึบแล้วที่เลือกผ้าเป็นผ้าแก้วนี่เพราะอะไร
ใช่ เพราะว่าถ้าสมมติอันนี้มันจะเป็นหนังยาวลงมาอีกมันก็คงแบบจะดู
อืมมันจะอึดอัดใช่ไหม
ทึบเกินไปก็
อืม
เขาเรียกว่าอะไรอะดีไซน์ให้มันดูลงตัวพอดีกันทั้งหมดอะค่ะ
อ๋อใช่ๆสวยงามมากค่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราขอวางไว้ตรงนี้ก่อน อา นั่นก็ผ่านไปแล้วกับผลงานหนึ่งของน้องค่ะและนอกจากนี้ค่ะหลังจากที่เราได้เริ่มมาหลงใหลในแฟชั่นแล้วเนี่ยได้มีการฝึกงานหรือว่าทำงานอะไรที่เกี่ยวกับวงการด้านนี้บ้างไหมคะ
ค่ะคืออุ้มก็ ได้มีไปช่วย เบื้องหลังถ่ายแบบตามนิตยสารนี้นู้นบ้างแล้วก็ได้ไปฝึกงานกับแบรนด์แมงโก้
อืม อา
ใช่เขาจะเป็นแบรนด์เขาเรียกว่าอะไรอะแบรนด์ ส่งออกเสื้อผ้าสำเร็จมาจากสเปนอยู่แล้วแล้วเราก็มาเรียนวิธีการตลาดแล้วก็การจัดร้านการวางขายให้
อืม อะค่ะ อืม อืม
ขายได้กำไรยังไงอะไรแบบเนี้ย
เรียกได้ว่าไปศึกษาด้าน marketing ของเขามาเผื่อจะมาเปิดร้านเองอย่างงี้เปล่าคะ <chuckles> เพราะว่าการแบบดีไซน์เสื้อผ้าเนี่ยมันก็เป็นแบบความชอบของเราอยู่แล้วเราก็จะดีไซน์ที่ไม่เหมือนคนอื่นอยู่แล้วเพราะความคิดเราความคิดใครความคิดมันอะแต่เรื่องการตลาดนี่ต้องศึกษาจริงๆว่าทำยังไงถึงจะขายได้ทำยังไงถึงอย่างเนี่ยผลงานที่ผ่านไปเมื่อกี้มันเป็นเหมือนกับว่าอยู่ในพวกแบบ
ใช่ <chuckles> อะไรอย่างนั้น ค่ะ
เดินแฟชั่นโชว์อาจจะไม่ค่อยมีใครเขาใส่ออกมาเดินเที่ยว และเรามีความคิดที่อยากจะทำสร้างแบรนด์เป็นของตัวเองเนี่ยอยากจะสร้างที่แบบเป็นเสื้อผ้าตามงานแต่งงานแบบตามงานทั่วไปหรือว่าจะเป็นเสื้อผ้าที่ใส่เที่ยวทั่วไปอะ
เคยคิดค่ะคือเคยคิดว่าถ้าเรียนจบมา ไม่มีงานทำ <chuckles> ก็จะลองแบบว่า
อืม
เปิดแบรนด์ของตัวเองดูเพราะว่าตัวเองถ้าถามว่าสไตล์ตัวเองเป็นไงก็เป็นแบบสไตล์ไม่หวานมากแล้วก็เรียบง่ายแล้วก็
อืม อืม
ดูทันสมัยกระชับตัวอะไรแบบนี้แล้ว
อ๋อ
แล้วก็เหมือนแบบว่าเสื้อผ้าเนี่ยถ้าเราดีไซน์ที่แบบใส่ได้ทั่วไป
อะ ทั่วไปใส่ได้เรื่อยๆไม่เบื่อดีกว่าอืม
ใช่ตาม trend ของที่เขาตามกันปัจจุบัน
ใช่ที่เขามาตามกระแส
เราก็จะไป ขาย ของเราได้
ก็เรียกได้ว่าถ้าสมมุติว่าเราแบบมีเสื้อผ้าคือส่วนใหญ่เสื้อผ้ามันจะตาม trend แบบว่าแฟชั่นแต่ละอันมันจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ
ใช่ว่าช่วงนี้ใส่แบบนี้
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราแบบเหมือนกับถ้าเราทำอะไรที่มันแบบแหวกอะมันจะอยู่ได้ไม่นานถูกไหม
silhouette แบบ ใช่
ก็คือต้องคือในความคิดของอุ้มอุ้มก็เลยอยากสร้างแบรนด์ของตัวเองนั่นแหละแต่ว่ามีเอกลักษณ์ของตัวเอง
ใช
แต่ว่าเป็นแบ่บที่เรียบง่ายแต่ใส่ได้เรื่อยๆไม่เบื่อดูแล้วไม่เบื่อ
ใช่ใช่
อ๋อก็เหมือนกับอย่างเช่นกระเป๋าหลุยอย่างงี้ที่มันคลาสสิกแต่ก็ใช้ได้ตลอดเรื่อยๆจนปัจจุบันนี้
ใช่ ใช่
แล้วอย่างเงี้ยค่ะถ้าสมมุติว่ามีการวางแผนที่ว่าจะสร้างแบรนด์เป็นของตัวเองแล้วเนี่ยมีการเริ่มต้นยังไงบ้างตอนเนี้ยคือเริ่มคิดอะไร เริ่มจับอะไรหรือยังเพราะแต่ยังเรียนอยู่เลยอะ
ใช่แต่ว่าถึงตอนนี้ยังเรียนอยู่นะคะก็คือเหมือนนักศึกษาคณะเนี้ยของคู่กันก็คือสมุดสเก็ต
อืม
ก็คือทุกคนจะพกสมุดสเก็ตติดตัวแล้วก็แบบ
อา
คิดอะไรได้ก็สเก็ตเลยแล้วก็คือถ้าไปเปิดดูก็จะแบบเออเจองานเก่าๆแล้วก็แบบเหมือนเอามา mix and match ได้
อ๋อ ก็เรียกได้ว่าต้องสะสมเอาไว้เก็บเอาไว้ไม่ทิ้งอะสเก็ตอะไรไว้ไม่ว่าจะแบบได้ใช้หรือยังไม่ได้ใช้ก็เก็บเอาไว้ก่อนเป็นหนังสือรวมเล่มแล้วก็ค่อยมาเปิดกรุดู
ใช่ อา
ว่าเฮ้ย trend นี้อันนี้น่าจะใช้ได้
ใช่
อ๋ออย่างงี้นี่เองค่ะเรียกได้ว่าคนที่เป็น ดีไซเนอร์อะเออเขาก็ต้องเก็บอย่างงี้เอาไว้เยอะๆจริงๆนะเพราะมันเป็นเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันสามารถหยิบกลับมาใช้ได้ตลอดเวลาเหมือนแฟชั่นก็เหมือนกันที่เสื้อผ้าสมัยก่อนตอนนี้ก็ย้อนกลับมาเอวสูงเงี้ยกลับมาอีกแล้ว
ใช
ก็เป็นเหมือนกับ่เสื้อผ้าสมัยคุณแม่ แต่ตอนนี้ก็มายุคเรา gen เราก็ใช้แบบนี้เหมือนกัน งั้นอยากให้น้องอุ้มเนี่ยได้ฝากนิดนึงเกี่ยวกับว่า เทคนิคการแต่งตัวต้อนรับฤดูร้อนแบบเนี้ยควรแต่งตัวยังไงแต่งเสื้อผ้าโทนไหนหรือว่าสียังไงมีเคล็ดลับยังไงให้กับสาวๆบางคนที่แบบไม่รู้จะใส่เสื้อผ้าแบบไหนใส่ไม่เป็นไม่รู้จะเลือกยังไงจะจับจะใส่เสื้อบางคนใส่เสื้อยืดธรรมดากางเกงขาสั้นดูดีแล้วแต่ทำไมเราใส่แล้วมันดูไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะมีเคล็ดลับอะไรจะบอกเพื่อนๆไหมเอ่ย
อย่างหน้าร้อน season นี้นะคะก็คือ
ค่ะ
trend ที่มาแรงคือพวกเสื้อผ้าที่สีสันฉูดฉาดอย่างลายดอกลายทางลายขวางอะไรก็แล้วแต่ที่สีสันฉูดฉาดยิ่งสีเรืองแสงเนี่ยบางคนเขาก็ใส่กัน
อาใช่ อืมๆ ใช่ๆ อืม
ถ้าอย่างถ้าใส่เสื้อยืดเกงขาสั้นเนี่ยลองหยิบ top อย่างอื่นมาใส่ดูเพื่อแบบให้เป็นสีสันให้ดูมีอะไรมากขึ้นอย่างใส่หมวกอาจจะไม่ต้องสีดำสีคลาสสิกธรรมดาก็ได้เป็นแบบสีสะท้อนแสงเขียวเรืองแสงหรืออะไรก็ได้ค่ะ
อืม อืม ค่ะ อา แต่บางคนบอกว่าเฮ้ยถ้าสีสะท้อนแสงเราไม่มั่นน่ะ
การแต่งตัวอะค่ะมันเหมือนแบบว่าเราต้องมั่นใจในตัวเองด้วย
เออ ใช่อาใช่
ก่อนเราจะออกจากบ้านมาเราก็ต้องมั่นใจว่าเออเราแต่งอย่างเงี้ยเราดูดีเรามั่นใจเราไม่ต้องไปฟังคำคนอื่น
อืม ถูกต้องอันนี้เป็นความคิดที่ดีมากก็คือเรียกได้ว่าฤดูร้อนปีนี้สิ่งหนึ่งที่คุณต้องมีคือสีที่มันโดดเด่น
ใช
เห็นแล้วกระแทกตาอะหรือว่าคุณจะใส่ขาสั้นหรือว่าจะเป็นเสื้อเอวลอยหรือจะยังไงก็ได้แต่ขอให้มีสิ่งหนึ่งในร่างกายของเราที่มันแบบเฮ้ยเห็นแล้วแบบเฮ้ยเด่นว่ะเฮ้ยเห็นแล้วไม่ว่าจะเป็นลายดอกก็ได้หรือไม่ต้องเป็นสีที่แป๊ดสีสะท้อนแสงก็ได้แต่ว่าอะไรที่แบบ
่
เฮ้ยมันไม่เหมือนใครอ่ะหรือว่าเป็นของ handmade ก็ได้หรือจะเป็นสีที่แบบใส่แล้วเจ็บอ่ะใส่แล้วเฮ้ยเห็นมาแต่ไกลเลยคนนี้เรียกได้ว่าก็เป็นเทคนิคดีๆเคล็ดลับดีๆงั้นสุดท้ายนี้ค่ะอยากให้น้องอุ้มได้ฝากถึงน้องๆคนอื่นๆหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆที่เขามีความฝันอยากจะเป็นสไตลิสต์อยากจะเป็นนักออกแบบคือเรามีบางคนบอกว่าเฮ้ยการเป็นสไตลิสต์ตันอะความคิดตันมีเทคนิคมีเคล็ดลับอะไรที่จะให้กำลังใจเพื่อนๆเหล่านั้นบ้าง
ค่ะสำหรับคนที่มีความฝันนะคะคือถ้าทุกคนเนี่ย หมั่นพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาทุกคนก็จะแบบมีทางไปได้เรื่อยๆอะค่ะแล้วก็ทุกคนเนี่ยไม่มีทางแบบว่า เก่งแล้วหยุดแค่นี้แต่ว่าต้องพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆหมั่นหาความรู้ให้ตัวเองเรื่อยๆหมั่นอัปเดต
ใช่
Trend ใหม่ๆให้ตัวเองอะค่ะแล้วก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรความคิดสร้างสรรค์มาใหม่ๆที่จะทำผลงานออกมาได้ดีอะค่ะ
เอาละค่ะก็เรียกได้ว่าก็ต้องมีใจรักอย่างหนึ่งแหละที่จะไฟท์ถึงจะท้อหรือยังไงก็ต้องสู้ต่อไปเนาะยังไงก็ขอขอบคุณน้องอุ้มมากๆเลยที่มาพูดคุยแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเทคนิคดีๆแล้วก็แฟชั่นการนำเทรนด์ในฤดูร้อนปีนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง นวัตกรรมแห่งความสวยงาม ลดริ้วรอยแห่งวัย รักษาสิวเสี้ยน จุดด่างดำบนใบหน้า ทำให้ผิวหน้าขาวกระจ่างใส ใช้ภายในชุดเดียวเห็นผลได้อย่างชัดเจน
ช่วงกูรูในวันนี้ค่ะเนยจะพาคุณผู้ชมมากูรูที่ร้านต่างๆใน The Circle แห่งนี้นี่เองเอาละค่ะแต่ก่อนอื่นเลยว่าเราจะไปกูรูกันร้านไหนเนี่ยเดี๋ยวรอเพื่อนสาวสุดซี้ของเนยก่อนดีกว่าค่ะเพราะเนยนัดเขาตรงนี้นะคะแต่ไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหน อ้าว มาแล้วค่ะ นี่
สวัสดีค่ะ จูนค่ะ วันนี้จะมากูรูกับเนยนะคะ
ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่าจูน ได้กลิ่นหอมๆอะไรไหม หอมมากเลยมาจากไหนเนาะ ต้องมาจากร้านนี้แน่เลยเดี๋ยวไปเลย กลิ่นหอมมาก อุ้ยมีปลาต้องโกด้วยอ่ะ ดูน่าทานมากเลยอุ้ยดูสิมี โอ้โห บอกเลยนะปลาต้องโกเป็นอาหารที่ชอบมากๆเลยอ่ะ เขาทอดกันสดๆไม่ไหวแล้วเริ่มหิวแล้วท้องร้องแล้วเข้าไปเลยจ้ะเข้าไปเลย
Oh baby, tell me why you have to go? 'Cause this pain, I feel it won't go away. And today, I'm Surely missing you.
อุ๊ยมีทาร์ตจิ๋วด้วยอ่ะ น่าทานมากอ่ะแล้วก็มีครีมเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปหาเจ้าของร้านกันดีกว่าค่ะไป
But I found it long enough to know
และในตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ร้านคานมเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะก่อนอื่นเลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ให้พี่แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะชื่อเล็กนะคะเนลิสานะคะ เป็นผู้จัดการร้านขนมของสาขา The Circle นะคะ
ค่ะแล้วก่อนอื่นเลยอยากให้พี่เล็กแนะนำคอนเซ็ปต์ของร้านก่อนนะคะ
อืม
ค่ะคอนเซปต์ของร้านก็จะเป็นสไตล์ที่นั่งสบายอบอุ่นนะคะ เป็นแฟชั่นเบเกอรี่นะคะ แล้วก็มีคุณภาพอาหารที่ดี แล้วก็ขนมที่ ครบถ้วนนะคะเนยนมไข่นะคะ
อืม อ๋ออย่างงี้นี่เองเห็นว่าบรรยากาศรอบๆทั้งมองแล้วรู้สึกเหมือนนั่งอยู่ในบ้านจริงๆแบบบรรยากาศสวยมากและน่ารักแบบดูแล้วสบายตา
ดูอบอุ่นเนาะ
ใช่ดูอบอุ่นจริงๆค่ะเอาละค่ะและอีกอย่างหนึ่งอยากทราบว่าเมนูที่อยู่ข้างหน้านี้นี่คือเป็นแบบเมนูเป็น signature ของร้านเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้กลิ่นหอมมากเลยค่ะ <laughs> โอเคงั้น
ค่ะ อันนี้ค่ะขอแนะนำนะคะ
เริ่มกับตัวแรก
อันนี้ก็คือจะเป็นทาร์ตไข่นะคะซึ่งเป็น
อืม
signature ของที่ร้านคานมนะคะ แล้วก็จะมีปาท่องโก๋
อืม
นะคะ ซึ่งตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่จริง
น่าทานมากเลยค่ะ
<laughs> น่าทานมาก
พร้อมกับ whipped ครีมสดนะคะต้องทานด้วยกัน
อ๋ออันนี้เป็นครีมสดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ นะคะ
นี่เดี๋ยวให้ดูนะคะนี่ บางคนอาจจะนึกว่าเป็นสังขยาไม่ใช่แต่มันเป็นครีมสดนะคะนี่
ค่ะ จะมี3สีนะคะเป็นสีเขียวนะคะ
อ๋อ
สีชมพูแล้วก็สีเหลือง รสชาติเดียวกันหมดนะคะ
อืม อ๋อแค่เปลี่ยนสีอยากได้สีอะไร
สีสันสวยงามเพื่อจะได้น่าทานนะคะ
<laughs> อ๋ออย่างนี้นี่เองโอเคค่ะตัวต่อไป
ค่ะ แล้วนี่ก็คือข้าวแกงเหลืองปลาแซลมอนนะคะจะเป็นหน่อไม้นะคะ
อืม อืม อ๋อเป็น
ซึ่งอร่อยมากแล้วก็รสจัดจ้านนะคะถ้าใครชอบรสจัดก็จะ
การันตีซะขนาดนี้ ต้อง
ชอบเมนูนี้นะคะ
แล้วเมนูสุดท้ายนั้นนะคะ
แล้ว ลาบหมูทอดนะคะ
อ๋อเหรอคะตอนแรกลูกชิ้น
อันนี้จะเป็น ค่ะ นิยมสั่งทานเล่นกันนะคะหรือจะเป็นกับแก้ล้มนะคะ
โอ โอ้โหพูดมาสักขนาดนี้แล้วชิมหน่อยไหมคะ
ลองชิมหน่อยไหมคะ
ดูได้ค่ะ
ให้จูนลองคนแรกเลยค่ะเชิญเลย
ค่ะ
อยากอันไหนเอาเลย
งั้นเป็นอันนี้แล้วกันเนาะ
ลาบหมูทอดแสดงว่า ชอบอะไรอย่างนี้แน่เลยอะ เป็นยังไงบ้าง
อร่อยมากเลยค่ะ
รสชาติมันเหมือนลาบหมูปกติปะ
หอมเครื่องเทศ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
จูนกินของคาวแล้วนี่กินของหวานดีกว่าค่ะ <laughs> ความจริงเห็นตัวนี้ปลาต้องโกะตัวใหญ่ชอบเป็นคนชอบกินปลาต้องโกะอยู่แล้ว แล้วตัวใหญ่ขนาดนี้นี่คือเดี๋ยวขอโทษนะคะอุ้ยกรอบด้วย
กรอบมันจะกรอบนอกนุ่มในนะคะ
โอ้ เดี๋ยวขอชิม
อืมตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มากจริงๆอ้าปากกว้างอย่าว่ากันนะคะ <laughs> ต้องยังไงอะคะจุ่มลงไปเลยอะค่ะ
จุ่มเลยค่ะ
อ๋อ อืม
เป็นไงบ้างคะ
กรอบนอกนุ่มในจริงๆค่ะ และตัวนี้ชอบมากจริงๆครีมสดคือเนยเป็นคนชอบกินครีมกินแบบครีมสดอะไรอยู่แล้วแบบรสชาติมันไม่เหมือนสังขยาจริงๆนะคะ
ใช่ค่ะ
มันเป็นครีมสดเพราะได้กลิ่นแบบนมแบบ
มันจะมีความมัน
ขอกลับบ้าน
<laughs> มันจะมีความมันของตัวดิบนะคะ
อืม อืมอร่อยมากค่ะ แล้วตัวปาท่องโก๋นี่แบบ กรอบนอกนุ่มในจริงๆ คือเคี้ยวไปแล้วแบบเออมันกรึบอะแต่ข้างในมันก็จะนุ่มๆแบบ
ใช่ค่ะ
รสชาติดีมากเลยค่ะ จูลองทาร์ตไข่ดีไหมได้ได้ ยังไงดี
ชิมเลยค่ะ
เอาเลย มือเลยจริงๆ โอเค เป็นไงตัวนี้เขาบอกว่าเป็น signature ของร้านคือเป็นตัวแรกที่ทุกคนรู้จักถ้าพูดถึงทาร์ตไข่ต้องร้านคานมเลย
เป็นไงบ้าง ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
หอมมากเลยค่ะ
ค่ะก็คือคุณต๊อปไปเดินที่ฮ่องกงอะนะคะแล้วก็
หอมเนย อืม อ่า
ไปชิมมาก็เลยปิ๊งนะคะก็เลยนำสูตรมานะคะ
อืม อ๋อ เรียกได้ว่าแต่ละอย่างนี้เหลือตัวสุดท้ายที่บอกว่าคนชอบทานเผ็ดใช่ไหมคะ
ค่ะแกงเหลืองปลาแซลมอน
ชอบทาน
เชิญเลยค่ะ
นิดนึงนะคะปาต้องโกเถิบหน่อยนะลูกนะโอเค ขอโทษนะคะต้องยังไงดีคะ นี่ละกัน ได้ แบบข้าวนิดนึง เป็นพิธี
นี่จะเป็นเครื่องเคียงด้วยนะคะเพราะว่ารสมันจัดจ้านทานพร้อมกันเลยค่ะ
อ๋อต้องโรยไหมคะ มานิดนึงอะ <laughs> โอเค มาชิมกันรสชาติเป็นไง อืม
เป็นไงบ้างคะ
อืม บอกก่อนเลยว่าถ้าทานพร้อมกันหมดทุกอย่างเนี้ยเจ๋งมากอร่อยมาก โอ้โหเรียกได้ว่าแต่ละเมนูนี่แบบ อร่อยจริงๆไม่ว่าจะเป็นของคาวหรือว่าของหวานที่ขึ้นชื่อเรียกว่าใครที่สนใจเนี่ยให้มาอุดหนุนร้านนี้ดีกว่าขอให้พี่เล็กฝากร้านไว้ให้นิดนึงดีกว่าค่ะ
ได้ค่ะ ก็ร้านนะคะ เรียนเชิญมาอุดหนุนได้เลยนะคะร้านตั้งอยู่บนถนนราชพฤกษ์นะคะวิ่งตรงมาเรื่อยๆนะคะจะอยู่ซ้ายมือนะคะ แล้วก็ร้านเนี่ยจะเปิดประมาณ10โมงเช้านะคะปิด2ทุ่มนะคะซึ่งเป็นร้านที่น่านั่งสบายและอบอุ่นแล้วก็อาหาร อร่อยนะคะส่วนขนมก็เนยนมเต็มที่เลยค่ะ
เรียกได้ว่า
เต็ม
ขุนให้เต็มกันไปเลยครบมากินทั้งของคาวแล้วก็ของหวานได้อย่างแน่นอนเดี๋ยวกันนะคะร้านอยู่ในโครงการเดอะเซอร์เคิลนี่อยู่ในโซนไหนคะมันมีอยู่4โซนใช่ไหมคะ
ได้ ค่ะ อยู่โซน เขาเรียกว่าวิ่งตรงมานะคะจะอยู่ตรงหน้าจะเห็นน้ำพุนะคะเป็นหลักนะคะแล้วก็ร้านก็จะอยู่ซ้ายมือเลยค่ะ
อ่า โอ้ง่ายๆเลยคือถ้าเดินตรงมาจากทางเข้าตรงมาเรื่อยๆปุ๊บเห็นน้ำพุร้านอยู่ซ้ายมืออย่างแน่นอนเดี๋ยวใครที่สนใจยังไงก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะทางนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่เล็กมากๆเลยค่ะขอบคุณมากค่ะ
ใช่ ค่ะขอบคุณค่ะ
Ooh, yeah. All I hear is raindrops falling on the rooftop. Oh, baby, tell me why you have to go.
โอ้ย อิ่มมากๆเลยจูนแบบ อาหารเขาอร่อยมาก
'Cause this pain.
อยากกินโดยเฉพาะปลาท่องโกะ ตอนนี้นี่คลอดลูกได้แล้วค่ะ
งั้นเราไปเดินย่อยกันดีกว่าเนาะ
โอเคไหนแป้งนี้โอเค
Missing you. Thought that from this heartache I could escape,
ร้านนี้ปะ คะไอเดีย
น่ารักมากแค่หน้าร้านนี่ ก็
but I've run long enough to know
เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้าง ในกันดีกว่าค่ะ
there ain't no way. And today I'm officially missing
สวัสดีค่ะ แล้วก็อยู่กับพี่เจ้าของร้านแล้วเดี๋ยวให้พี่แนะนำตัว นิดนึงค่ะ
Nobody do it like you.
ชื่อพี่อ้อมนะคะ
ค่ะก่อนอื่นเลยขอถามก่อนว่าทำไมพี่อ้อมถึงคิดที่จะเปิดร้านขายของพวก gift shop ของที่ระลึกของฝากอะไรแบบนี้ค่ะ
ชอบค่ะ
โอ้ยเป็นความชอบอ่ะก็คือเราชอบเลยทำอะไรที่เราชอบก็จะสนุก
ค่ะ ใช่ถูกต้องมันมีความสุขไหมคะ
จริงค่ะคือหนูเข้ามาในร้านนี่หนูรู้สึกมีความสุขมากเลยอะ <laughs> เพราะของเยอะใช่
มาก
เอาเป็นว่าเดี๋ยว
เชิญคุณดูชอบตามสบายนะคะ
ให้ดูแต่ละ
Ooh, yeah. All I hear is raindrops falling on the rooftop. Oh, baby, tell me why do you have to go? 'Cause this pain, I feel it won't go away. And today, I'm officially missing you. Thought that from this heartache I could escape, but I've run long enough to know there ain't no way. And today, I'm officially missing
เอาเป็นว่าโอ้โหของเนี่ยหลากหลายมากเลยให้พี่อ้อมฝากร้านไว้นิดนึงดีกว่า
ค่ะ ก
ว่า
nobody
็
เปิดตั้งแต่กี่โมงเปิดทุกวันไหมคะ
do it like you.
เปิดทุกวันค่ะ
เดี๋ยว ค่ะ
ไม่มีวันหยุด
พักได้เลยค่ะ
ก็เปิด ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะคะก็จะเปิดอยู่ที่เวลา 10 โมงค่ะถึง 4 ทุ่มค่ะ
อืม
และก็ถ้าเป็นวันธรรมดานะคะก็จะเปิดตั้งแต่ 11 โมงค่ะถึง 3 ทุ่มค่ะ
อ๋อ ร้านนี้อยู่ตรงโครงการตรงช่วงไหนคะเห็นว่ามีสี่โซน
มีสี่โซนใช่ไหมเราจะอยู่โซนออคิด
ค่ะ อ๋อโซนออคิด
อ๋อ
โอเคก็คือเดินตรงมาเรื่อยๆเลยน้ำพุมานิดนึง
ค่ะ ใช่ถ้าเจอร้านไอสตูดิโอก็ต้องเจอร้านไอเดียละค่ะ
โอเคโอ้โหเรียกได้ว่าใครจะมาซื้อ Apple ก็แวะมาดูไอเดียหน่อยนะ
ใช่ ได้เลยแวะมาหาพี่อ้อมได้ตลอดเวลานะคะ
Oh baby, tell me why you have to go? 'Cause this pain I feel.
จูนวันนี้เวลาของเราทั้งสองคนหมดลงแล้วโอ้โหยังเดินกันไม่ทั่วเลยอะเดินมาแค่สองโซนเองเนาะเอาเป็นว่าไม่เป็นไรยังไงเทปครั้งหน้าเราสองคนยังอยู่ด้วยกันอย่างแน่นอนค่ะแล้วก็จะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปชมรอบๆ The Circle อยากเห็นแบบบรรยากาศสวยๆฉากสวยๆมีตรงไหนที่จูนอยากไปอีกไหม
มีเยอะเลยต้องลองชม
เอ้ย โอเคค่ะ
คราวหน้า
งั้นวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ